สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนครับ ในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้อง กะให้อาหารน้องๆ สี่ขานะครับ หลังจากที่สองมื้อให้ แต่ว่าบ่มีเวลาถ่าย เนื่องจากว่าต้องฟ้าวนะครับ บางทีไปจั่งซี้ก็บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำ แต่ว่ามื้อนี้มีเวลาแล้วครับ ถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวไปเอาเฟืองมาให้เพิ่นนะครับ ส่วนน้ำนี่เป็นน้ำที่เอาไปให้ตูลูครับ ตูลูและเพื่อนของเขา บ่ฮู้ว่าไปหนีไปเที่ยว โอ้ พุ้น พุ้น เห็นย่างแล้วพุ้น พุ้น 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 ย่างอยู่ในกันแท้พุ้น ขาวๆ นั่นแม่นเพิ่นละนั่น เดี๋ยวเพิ่นก็สิย่างมาหาเฮาได้ ถ้าเพิ่นเห็นเฮาบัดนี้ ปูเมื่อคืนเต้นหน้าฮ้านเลยนะ ได้ที่แฮงปูเมื่อคืนนี่ ยาวหน้าฮ้านพร้อม เหลือแต่บ่ได้เล่นขี้ตมเท่านั้นล่ะ พู้น ตูลูเลาะกันแท้มาแล้ว เห็นเฮา มาแล้วพี่น้อง นั่งถ่าเด้ แง่ แง่ ทำท่า ย่างซ่าๆ ให้เพิ่นย่างมา เปิด เราตัดแล้วตัวนี้ นี่ครับ ตัดใบข้าวนะครับ เอ้า เพชรนิลก็แล่นมาฮับพี่น้อง เพชรนิลก็แล่นมาฮับ เพชรนิลก็เห็น มาแล้ว มาแล้ว ตูดู เพชรนิล พุ้น เพชรนิลก็ย่างมาฮับพี่น้อง <laughs> ไปเดิน เร็ว แมว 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 มา มาเร็ว มา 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 มาเร็ว มา นี่ครับ มืนตาบ่ขึ้น บ่เซาครับ ข้าวใต้ฮ่มขามครับ ข้าวชุดนี้บ่ถืกแสงนะครับ บ่ถืกแดด เนี่ย ถืกแต่แดดยามมื้อเช้า เพราะว่าฮ่มมันมาอยู่นี่นะ อยู่ใต้ฮ่ม ข้าวก็จะเป็นสีนี้ครับ ใหญ่สูง แต่ว่าบ่ได้ฮวงนะครับ บ่มีเม็ด บ้านอีหล่าน้อย FC พ่อๆ แม่ๆ FC นะครับ เริ่มทยอยกลับหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เงียบครับพี่น้อง ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเงียบนะครับ ตอนนี้แม่น้อยก็พักผ่อน น้องอุ๋งอิ๋งก็เข้าพักผ่อนแล้วครับ เหลือทีมงานหลังบ้านนะครับ ก็จะเก็บเคลียร์ไปทีละอย่างเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจั่งค่อยจะได้มาเก็บเต็นท์ เก็บโต๊ะ เก็บเก้าอี้นะครับ กลับไปส่งคืนเขา มื้อนี้ขอเมี้ยนรอบๆ สิ่งของ พวกขยะพวกหยังก็เดี๋ยวหาหม่องเก็บหม่องเคลียร์หม่องทิ้งนะครับ เฟือง เดี๋ยวไปให้สองทอง เหลือลดลงเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่างัวกินซุมื้อ มื้อละก้อน มื้อละก้อนนะครับ เหลืออยู่นี่ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ประมาณ 100 ก้อนนะครับ น่าจะถึงเกี่ยวข้าวพอดี เกี่ยวข้าวก็สิได้เฟืองใหม่นะครับ มี FC เพิ่นคอมเมนต์เข้ามานะครับพี่น้องว่า คนกินสองรอบสามรอบแล้ว แต่ว่าน้องๆ สี่ขาจักได้กินบ่ได้กินเพิ่นว่า คือช่วงงานจั่งซี้นะครับ ช่วงงาน ช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ย น้องก็ได้กินนะครับ บ่าวโทนจะปลีกตัวหาเวลาเอามาให้น้องตลอด แต่ว่าสิบ่ได้เอาโทรศัพท์มานำ หรือว่าสิบ่ได้ถ่ายนะครับ เอาโทรศัพท์มาบางทีก็บ่ได้ถ่ายคลิป มันกระชั้นนะครับ กระชั้นชิด หรือว่าเวลาเฮามีจำกัด เฮาต้องฟ้าวมาแล้วก็ฟ้าวกลับ บ่ได้มายืนถ่ายคลิปเว้าแบบนี้นะครับ เพิ่นก็เลยบ่เห็นว่าพวกน้องๆได้กินหรือบ่นะครับ น้องนั่นได้กินนะครับ กินตลอด กินทุกครั้งนะครับ แต่ว่าอาจจะได้ถ่ายให้เบิ่งแหน่หรือว่าบ่ได้เบิ่ง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเวลาที่มีหรือบ่มีนะครับ บรรยากาศยามแลงครับ สดชื่นแจ่มใสนะครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้อ้าวครับพี่น้อง อ้าวแบบบ่มีลมเลย มื้อแลงนี่มีโอกาสเทลงมาอีกนะครับ ฝนมีโอกาสที่จะตกหนักอีกคืนนี้นะครับ ก็รอติดตามให้มันตกลงมาเนี่ย เพราะว่าในนายังบ่มีน้ำเลยนะครับ ป่าข้าวยังแห้งอยู่เลย นี่เพิ่นตัดครับ น้ำแห้งๆแบบนี้ตัดง่ายครับ ตัดจวดเลยล่ะ บัดนี้พอแต่ตัดแล้ว ถ้าฝนตกลงมาใส่งามครับ ข้าว ฝนตกลงมาใส่ บัดนี้ใส่ปุ๋ยข้าวแฮ่งแต่ซัดขึ้นดง ซัดดง ซัดดงขึ้น โอ้ สุดยอดครับ ตูลูอิ่มแล้ว ลงมาแล้ว เหลือเพชรนิล ให้เพชรนิลกิน ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจหน่อยเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ